สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวง วันนี้ก็เป็นวันมหาสงกรานต์นะคะ 13 เมษายน 2568 สำหรับเพื่อนๆท่านสมาชิกนะที่มีการไปทำบุญนะคะ เปิดดวงเปิดโชค เปิดลาภเปิดความสำเร็จนะเป็นสิริมงคลให้แก่ชีวิตของตัวท่านนะคะ เราจะมาดูดวงทำนายดวงชะตาของท่านนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าลัคนาราศีที่โดดเด่นวันนี้นะคะกับหัวข้อที่ว่าต่อจากนี้เป็นปีทองของคุณนะลัคนาราศีที่โดดเด่นที่มาเจอคลิปนี้นะคะ ต่อจากนี้เป็นปีทองของลัคนาราศีนะเนปจูนธาตุดินพฤษภกรรมกรอคอเรราศีกุมธาตุลมนะคะสกอร์ปิโอราศีพิจิกธาตุน้ำมาราศีเมษราศีพิจิก เจมินายราศีมิถุนธาตุลม จูปิเตอร์คนเกิดวันพฤหัส Cancer ราศีกรกฎธาตุน้ำนะแอร์ธาตุลมมิถุนตุกุม ตัวเลขวันที่เกิดที่เกี่ยวข้องกับคุณนะคะ มี 3 21 11 18 4 8 17 แล้วก็ 25 หากท่านใดไม่มีข้อมูลนะคะ ไม่มีลัคนาราศี ไม่มีวันที่นะคะใดๆเกี่ยวข้อง แต่ถ้าหากผ่านมาเจอคลิปนี้ก็ถือว่าเป็นดวงชะตาของคุณนะคะ เราใช้ไพ่พรหมยานในการตรวจจับพลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คอยปกป้องคุ้มครองดูแลคุณนะคะเราได้ไพ่เทพเสา เทพธิดาพระจันทร์ พระเกศมงคล พญายมราชนะคะ เรามาดูที่ไพ่เทพเสาเนี่ยก็หมายถึงเทพเจ้านะที่มีความเศร้าทุกข์ทรมานนะคะ เป็นคนที่มีสีหน้าอมทุกข์นะมีความวิตกกังวลใจ หมายถึงดาวเสาร์นะคะ ก็จะเป็นลักษณะของคนที่มีความหวาดระแวง ต่อสู้ดิ้นรนในการดำรงชีวิตนะคะ และก็นิสัยใจคอดุดัน ดุร้ายโมโห ไม่ไว้วางใจใครนะคะ แล้วก็เป็นคนที่เจอเหตุการณ์ หรือว่าเจอเรื่องราวที่เป็นบททดสอบของชีวิตนะคะ เรียกได้ว่านะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องความรักการงานการเงินสุขภาพนะ ก็จะมีเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นนะคะ แล้วจะต้องเผชิญกับอุปสรรคปัญหาต่างๆ เข้ามาในชีวิตนะ ความทุกข์ยากความลำบาก การถูกคดโกง การถูกเอาเปรียบจากผู้อื่นนะคะ ในเรื่องของการงานและการเงินเหนื่อยยากลำบาก แสนสาหัสนะคะ กว่าที่จะนะยอมรับในสิ่งต่างๆได้ต้องเข้าใจถึงสัจธรรมของชีวิตนะคะ การถูกหักหลัง การถูกคดโกง การถูกเอาเปรียบ จะทำให้คุณนะคะได้เข้าใจนะมีจิตใจที่เข้มแข็ง เด็ดเดี่ยว เด็ดขาด มีความอดทนนะคะ แล้วก็เป็นคนที่สุขุมรอบคอบ นี่คือเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นกับคุณ หรือว่าตัวของคุณเองนะคะ เทพธิดาพระจันทร์ ก็จะเป็นเทพแห่งความรื่นรมความสวยงาม นะชอบความสนุกสนานร่าเริง มองโลกในแง่ดีนะคะ ก็เป็นคนที่อาจจะชอบร้องรำทำเพลงนะคะ แล้วก็เป็นคนที่รักความสงบ จิตใจอ่อนโยนอ่อนหวานนะร่าเริงสดใสมีความสุขนะได้เฉลิมฉลองนะคะ มีทั้งการดื่มกินนะคะ แล้วก็เป็นคนที่มีจิตใจดี ร่าเริงสดใสนะ ก็ถือได้ว่าเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเหมือน เรียกว่ามีในเรื่องของการที่ ค่อนข้างที่จะมีรายได้หลายๆช่องทาง นะคะ เป็นคนหาเงินเก่งนะ มีรายได้เยอะนะ แต่ก็ใช้จ่ายเยอะ มากเหมือนกันนะคะ ชอบของสวยๆงามๆ ชอบแต่งเนื้อแต่งตัวนะคะ ก็มีในเรื่องของความรักๆใคร่ๆเข้ามา และพระเกศมงคลนะ เป็นไพ่ของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หมายถึงความเป็นสิริมงคลนะคะ ความสำเร็จในชีวิต ที่ ตัวของท่านเอง หากมีการปฏิบัติอยู่ในศีลในธรรม ก็จะส่งผลดีให้กับชีวิตส่งเสริมในเรื่องของการเพิ่มพูนนะในเรื่องของโชคลาภการงาน อำนาจวาสนาบารมีนะคะ แต่ถ้าหากเป็นคนที่ไร้คุณธรรม ก็จะเกิดเหตุเพศภัยร้ายแรงชีวิตผันผวน นะคะ แล้วก็ถ้าเป็นในเรื่องของ การทำงานนะจะเป็นคนที่มีฉลาดมีความฉลาดมีความรู้มีความสามารถ นะเป็นนักบวชเป็นผู้บรรลุธรรม นะจะเป็นผู้ที่มีความรู้เกี่ยวกับ การศรัทธา ศาสนา ปรัชญาต่างๆนะคะอำนาจวาสนาดีเปี่ยมไปด้วยเมตตาจิตใจบริสุทธิ์นะคะแล้วก็คอยช่วยเหลือผู้อื่นที่ตกทุกข์ได้ยากในการเสริมสร้างบุญบารมี นะแล้วก็เป็นคนที่ตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้เพราะบุญกุศลที่คุณทำนะคะ ต่อมาไพ่พญายมราช พญายมราชนะก็หมายถึงเทพเจ้าแห่งความตาย ฉะนั้นนะคะวาระสุดท้ายของชีวิตมนุษย์จะต้องรอรับการพิพากษาการลงโทษตามบาปแล้วก็บุญเมื่อครั้งที่สร้างไว้ในอดีต หลีกเลี่ยงไม่ได้ จะเจอในสภาวะสถานการณ์นะคะอุบัติเหตุภัยธรรมชาติที่รุนแรงและน่ากลัวก็ต้องระมัดระวังนะคะไม่ว่าจะเดินทางไปไหนทำอะไร นะระมัดระวัง ในการใช้ชีวิตนะขับรถขับราหรือว่าเผชิญกับปัญหาอุปสรรคต่างๆปัญหาธุรกิจการงานการล้มละลาย ต้องรู้จักวางแผนชีวิตนะคะในการใช้ชีวิตให้ระมัดระวัง เกิดความขัดแย้ง แย่งชิงผลประโยชน์คดีฟ้องร้องขึ้นศาลต่างๆนะคะเป็นคนที่ความรักไม่สมหวัง ก็ให้ระมัดระวังนะคะ แต่ก็เหมือนกับว่าขึ้นอยู่กับบาปบุญที่คุณทำเนาะ นี่คือพลังงานของคุณนะคะ ต่อจากนี้เป็นต้นไปเป็นปีทองของคุณนะคะ เป็นปีใหม่ไทยของเราเนาะ 13 เมษายน 2568 นะ เทศกาลสงกรานต์นะ ก็ การทำตามประเพณีนะคะ รดน้ำดำหัวผู้ใหญ่ นะ กราบไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ทั้งในบ้านและนอกบ้านนะคะ ถือศีลปฏิบัติธรรมเนาะ เรามาดูการพลังงานของคุณ คุณเป็นคนอย่างไรนะคะ ในสายตาของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์มองว่าคุณเป็นคนอย่างไรนะคะ 10 เหรียญ เป็นคนที่ ถ้าแต่งงานมีครอบครัว จะเป็นคนที่มีชีวิตครอบครัวที่สมบูรณ์แบบเพียบพร้อม โภคทรัพย์นานับประการครอบครัวอบอุ่นนะ มีความสุข นะคะ เป็นคนที่รักครอบครัวมากๆ เป็นคนที่ขยันนะคะ มุ่งมั่นตั้งใจ เพียรพยายามชอบเดินทางไกล ชอบทำธุรกิจการงานไม่อยู่นิ่งไม่อยู่เฉย นะ เป็นคนจิตใจดี The Empress นะคะ สมบูรณ์แบบ เพียบพร้อม ทั้งหน้าตา ทั้งจิตใจ ทั้งการเงินนะคะ ทั้งความรักความเมตตา เป็นคนที่ ชอบช่วยเหลือ ชอบแบ่งปันผู้อื่น และมักที่จะได้รับโอกาสดีๆ โอกาสใหม่ๆ ได้รับการช่วยเหลือจากผู้คนสังคมนะคะ หรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่เสมอนะคะ แล้วก็เป็นคนที่คิดได้เริ่มทำสิ่งใหม่ๆตลอดเวลา และ9ถ้วย เป็นคนที่มีความสุขได้ด้วยตัวเองนะ อาจจะชอบกินชอบดื่ม หรือว่าชอบทำอะไรที่มันเหมือนกับทำให้ตัวเองมีความสุขนะคะ สนุกสนาน ชีวิตมีความสนุกสนาน และคุณนะคะ จะได้รับโชคลาภจากคนในครอบครัวด้วยนะคะ จะเป็นลูกหลานบริวาร หรือว่านะ ถ้าไม่ใช่คนในครอบครัวก็จะเป็นนะผู้หลักผู้ใหญ่ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะ จะช่วยเหลือในเรื่องของโชคลาภการเงิน ธุรกิจการงานของคุณ The Judgment คุณจะได้หลุดพ้นในเรื่องของชะตากรรมวิบากกรรม นะคะ วิบากกรรมต่างๆในอดีตเนี่ยนะที่คุณพยายามที่จะเหมือนกับว่าหลุดพ้นนะคะอยากจะหลุดพ้นในเรื่องของปัญหาหนี้สินปัญหาการเงินปัญหาการงาน คุณจะได้หลุดพ้น คุณนะคะจะเป็นที่รักของผู้คน นะจะเป็นที่เคารพยกย่องเป็นที่ชื่นชมของผู้คน นะคะหากมีใครที่คิดร้ายนะคะคุณอาจจะมีคนที่แบบอิจฉาคุณอิจฉาชีวิตของคุณอิจฉาความสำเร็จของคุณ คนเหล่านั้นเขาจะแพ้พ่ายไปเองนะเขาจะไม่กล้าเข้ามาใกล้คุณ เขาเห็นชีวิตของคุณมีความสุขนะไม่ว่าเขาคิดจะใส่ร้ายนินทานะคะหรือว่าเหมือนกับทำร้ายคุณยังไงคุณก็เฉยคุณก็ไปโฟกัสที่ชีวิตของตัวเอง พอเหมือนกับว่าเขาทำอะไรคุณไม่ได้แล้วเขาก็ต้องหนีคุณนะคะถอยหนีไป นะคือทำอะไรไม่ได้จะอยู่ทำไมเสียเวลาอารมณ์นี้เลยนะคะศัตรูจะพ่ายแพ้คุณไปเองนะแล้วก็จะหนีหายล้มหายตายจากคุณไปนะคะก็ไม่รู้ขนาดนั้นหรือเปล่านะแต่รู้สึกว่าเขาเนี่ย8ถ้วยเนี่ยคือหันหลังให้คุณเลยนะเพราะว่าทำอะไรคุณไม่ได้ชีวิตของคุณมีความสุขนะอยู่กับครอบครัวอยู่กับการทำมาหากินนะอยู่กับการแบ่งปันการช่วยเหลือผู้อื่นอยู่กับการทำบุญนะคะไม่มีใครมาทำอะไรคุณได้เพราะว่าจิตใจของคุณนั้นเข้มแข็งนะแล้วก็มีในเรื่องของครอบครัวที่เติมเต็มความสุขให้กับคุณ นะศัตรูก็แบบไปตีกันเองอ่ะไปกัดหัวกันเองนะคะใครคิดร้ายกับคุณคือเรียกว่าผลกรรม ผลบาปกรรมต่างๆสะท้อนย้อนกลับไปหาพวกเขาแหละแล้ว ท้ายที่สุดแล้วเขาก็พ่ายแพ้คุณไปเองโดยปริยายนะนี่คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ออกมาบอกคุณนะคะเจ้ากรรมนายเวรน่ะคือแบบไม่กล้าที่จะทำร้ายทำอะไรคุณได้ ต่อจากนี้เป็นต้นไปเป็นปีทองของคุณ นะคะ แค่สายตาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็เวอร์วังอลังการแล้วนะไม่ต้องไปดูสายตาบุคคลทั่วไปนะคะเพราะว่าบุคคลทั่วไปเขาจะมีความอคติต่อเราบางสิ่งบางอย่างอาจจะมีทั้งคนคิดดีแล้วก็คิดไม่ดีนะคะก็ไปเลือกเอาตามหัวข้อเนาะ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปต่อจากนี้เป็นต้นไปเป็นปีทองของคุณ 13 เมษายน 2568 นะคะเรามาถามไพ่ถามสิ่งศักดิ์สิทธิ์ว่าดวงชะตาชีวิตของคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คอยปกป้องคุ้มครองดูแลคุณอยากจะบอกกับคุณนะคะเรื่อง อะไรนะคะที่เป็นปีทองของคุณต่อจากนี้เป็นไปคุณจะได้พบเจอ Page of Wands Page of Wands เป็นพลังงานของนะคะเด็กหนุ่มเด็กสาวที่มีความรู้มีความสามารถมีความอดทนเพียรพยายามมุมานะอุตสาหะ มีความรู้นะคะในเรื่องของเทคโนโลยีการสื่อสารการพูดการเจรจานะคะแล้วก็เป็นคนที่เหมือนกับ6ถ้วยเนี่ยมองว่าเป็นในเรื่องของอายุยังน้อยและยังมีในเรื่องของบุญเก่า นะคะ6ถ้วยเนี่ยน่าจะเป็นบุญเก่าที่เคยสร้างสมไว้ในอดีตนะคะทำให้ตัวของคุณ บุญบาปเก่าเนี่ยแหละนะคะทำให้ตัวของคุณเนี่ยเหมือนกับจะต้องเผชิญปัญหาก่อน เจอบททดสอบในชีวิต นะเจอความยุ่งความวุ่นวายนะเจอความเครียด เจอปัญหาต่างๆในชีวิตปัญหาการงานปัญหาการเงิน เมื่อนะคุณใช้ความรู้ความสามารถของคุณ สติปัญญา ความเฉลียวฉลาดในตัวของคุณที่คุณมีอยู่นะสรรสร้าง ในเรื่องของการเงินหรือว่าลงทุนในเรื่องของรายได้ต่างๆนะหรือว่าถ้าแบบ บุญบาปที่คุณทำเนี่ยนะถ้าคุณปฏิบัติในทางทิศทางที่ดีคุณก็จะได้สิ่งดีๆแต่ถ้าคุณ นะเลือกทำในสิ่งที่ไม่ดีคุณก็จะได้รับผลกรรมร้ายๆหรือว่าถ้าหากมีใคร คิดจะทำลายคุณ นะคะ คนเหล่านั้นนะจะได้รับผลกรรมสะท้อนย้อนกลับไปเพราะว่าตัวของคุณเนี่ยเป็นคนที่เรียกว่า น่าที่จะมีเรื่องของวุฒิภาวะสติปัญญาความรู้ความสามารถจิตใจที่มั่นคง นะคะ แล้วก็เป็นคนที่วางแผนชีวิตอนาคตได้เป็นอย่างดี นะถ้าเป็นในเรื่องของ ความรักความเมตตาคุณจะได้รับความรักความเมตตา การช่วยเหลือนะจากผู้คนสังคมรอบข้าง สิ่งใดที่คุณเครียดสิ่งใดที่คุณกลัวสิ่งใดที่คุณวิตกกังวลใจบางคนท่านคือแบบอาจจะมีความกลัวนะกับเหตุการณ์เรื่องราวในอดีตนะคะปัญหาต่างๆนะคะแต่ก็ไม่สามารถที่จะคลี่คลายปัญหาไปได้นะคะแต่ คุณจะสามารถที่จะ เลือกสิ่งที่ดีให้กับตัวของคุณได้ คุณจะเลือกความสุขให้กับตัวเองได้นะคะ9ถ้วยเนี่ยคือแบบ แม้จะมีปัญหาอยู่แต่ปัจจุบันนี้เราโฟกัสในสิ่งที่มันสามารถที่จะบริหารจัดการได้ใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุขนะคะนี่คือสิ่งที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะแนะนำคุณ และต่อจากนี้เป็นต้นไปนะคะปีทองของคุณ คุณจะได้รับโอกาสดีๆนะสิ่งดีๆนะโอกาสนี้มันเหมือนกับว่า The Judgment ไพ่ออกมาหมายถึงในเรื่องของชะตากรรมวิบากกรรม วิถีชีวิตที่คุณเหมือนกับว่า อาจที่จะได้รับโอกาสนะที่ไม่คู่ควรกับคุณหรือว่าเหมือนคุณพลาดไป ต่อจากนี้เป็นต้นไปวิบากกรรมต่างๆมันได้หมดสิ้นลงไปแล้วและคุณจะได้รับสิ่งใหม่ๆนะคะความสำเร็จใหม่ๆโชคลาภเงินทองสิ่งที่คุณเพียรพยายามนะคะก็จะเป็นในเรื่องของธุรกิจการงานความมุ่งมั่นความตั้งใจความรู้ความสามารถของคุณที่คุณสรรสร้างให้ตัวของคุณเองเนี่ยประสบความสำเร็จ คุณคนโสดนะคะจะมีโอกาสมีคู่รักคนรักเข้ามา หรือว่าคุณที่เคยสร้างบุญสร้างกุศลนะคะ บุญกุศลจะปกป้องคุ้มครองดูแลคุณให้แคล้วคลาดจากผู้คนที่คิดร้าย คิดอยากจะทำลายคุณเห็นไหม เขาจะต้องเดินหันหลัง เขาจะต้องพ่ายแพ้คุณ พ่ายแพ้ความอดทน พ่ายแพ้ความขยัน พ่ายแพ้ความมุมานะของคุณ คุณจะได้รับความยุติธรรม จากที่ตัวของคุณเนี่ยพยายามอาจจะอยากพยายามที่จะเหมือนกับว่าไม่ได้ เรียกร้องความยุติธรรมหรอกนะคะ เหมือนป้องกันเพียงแค่ป้องกัน เหตุการณ์ร้ายๆที่มันจะเกิดขึ้น แต่ต่อจากนี้เป็นต้นไป ใครที่เคยคิดร้ายกับคุณไว้ เคยทำร้ายกับคุณไว้ เขาเหล่านั้นจะได้รับผลกรรมในสิ่งที่เขาทำกับคุณแน่ๆ คุณไม่ต้องกลัวว่าเขาจะไม่ได้รับกรรม นะคะ คืออดีตคุณอาจจะเหมือนกับพยายามที่จะปกป้องตัวเอง นะคะ แต่ก็ไม่ได้ที่จะไปทำร้ายหรือว่าไปต่อสู้ใดๆกับใครนะคะ แต่ผู้คนเหล่านั้นเนี่ยนะคะ จะเหมือนกับว่า จะถูกสิ่งศักดิ์สิทธิ์ นะคะ คุณครูบาอาจารย์ที่คุณเคารพนับถือบูชา นะคะ ลงโทษเขา ในสิ่งที่เขาคิดร้ายทำไม่ดีกับคุณ ตัวของคุณนะจะได้รับการดูแลได้รับการคุ้มครองจากผู้หลักผู้ใหญ่จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ จากหัวหน้างานที่ก่อนหน้านี้อาจจะไม่เคยเห็นความดีในตัวของคุณ ไม่เคยเห็นผลงานในตัวของคุณต่อจากนี้เป็นต้นไป จะมีผู้ที่แบบเหมือนชี้แนะนะคะ เหมือนบอก หรือว่าอาจจะเป็นเพื่อนร่วมงานของคุณก็ได้ ที่เขานะคะคอยช่วยเหลือคุณบอกว่าคุณเป็นคนขยัน คุณเป็นคนเก่ง นะคะ เหมือนกับว่า แนะนำในเรื่องของผลงานของคุณให้ผู้หลักผู้ใหญ่นะคะมาช่วยเหลือคุณ หรือว่าหากคุณต้องการความช่วยเหลือ ในเรื่องของการเงินธุรกิจการงานเดือดร้อน นะคะ ก็จะได้รับการช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่ นะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่จะเล็งเห็นถึงความรู้ความสามารถความเก่งความฉลาดและช่วยเหลือในเรื่องของการเงินของคุณนะคะ ต่อจากนี้เป็นต้นไปเป็นปีทองของคุณ เพราะว่าอนาคตข้างหน้าที่คุณยืนรออยู่เนี่ยนะคะ มันเหมือนกับว่าปัจจุบันนี้อาจจะยังไม่หลุดพ้นในเรื่องของ The Devil เนี่ยมันเป็นพลังงานของ การที่แบบคุณอาจจะเจอสิ่งที่ชั่วร้ายครอบงำอยู่ หรือว่ายังมีวิบากกรรมหลงเหลืออยู่นะคะ แต่คุณก็พยายามที่กัดฟันดิ้นรนนะคะ แล้วก็ไม่ทำอะไรไม่ต่อสู้ หรือว่าไม่ได้ทำอะไรไปมากกว่านี้ คือเหมือนพยายามอดทนอะยอมรับชะตากรรม ยอมรับวิบากกรรมตรงนั้นนะคะ แล้วก็ทำจิตใจดี ทำความดีนะคะ เพื่อที่จะต่อสู้นะกับสิ่งชั่วร้ายกับคนร้าย ท้ายที่สุดแล้วความดีกุศลที่คุณทำเนี่ยจะส่งเสริมให้ชีวิตของคุณประสบความสำเร็จนะคะ มีชีวิตที่ก้าวหน้านะคะ คุณไม่ต้องกลัวสิ่งใดๆ หรือว่านะความชั่วร้ายใดๆ มันจะหลงเหลืออยู่ เพราะว่าสองดาบตรงเนี้ยนะคะ สิ่งต่างๆเหล่านั้น มันจะเหมือนกับว่าเหมือนวิบากกรรมอ่ะมันถูกบล็อกนะคะ กรรมในอดีตนะคะอาจจะเหมือนกับถูกบล็อกไว้ก่อนนะคะแล้วคุณจะได้กลับมาเสวยผลบุญที่คุณได้สร้างนะฉะนั้นคือกรรมเก่ามันอาจจะยังไม่หายนะคะแต่คือผลบุญของคุณเนี่ย บุญที่คุณสร้างไว้เนี่ยมันมากกว่ากรรมไง ก็เลยทำให้นะการส่งเสริมของผลบุญนะคะช่วยสนับสนุนในการเริ่มต้นใหม่ นะธุรกิจการงานใหม่ๆโอกาสใหม่ๆความสำเร็จใหม่ๆโชคลาภนะคะหรือว่าการที่ตัวของคุณนะต้องการในเรื่องของทรัพย์สินที่ดินนะหรือว่าสิ่งต่างๆที่คุณต้องการนะบนบานศาลกล่าวขอพรไว้คุณจะได้นะคะในเรื่องของได้รับการช่วยเหลือนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์เหมือนจะเนรมิตนะคะ ในเรื่องของการขอพรต่างๆของคุณนะกลับมาให้คุณได้รับสิ่งดีๆแน่นอนนะตัวของคุณเนี่ยคือแบบเป็นคนที่มีความรู้มีความสามารถเก่งฉลาดนะคะเป็นคนที่คิดอ่านดีทัศนคติดีเป็นคนที่เจอวิบากกรรมนะทำงานหนักเจอเหตุการณ์มาเยอะเจอนะในเรื่องของ ชะตากรรมนะคะเจ้ากรรมนายเวรมาเยอะนะปัญหาชีวิตเยอะ กว่าที่จะมีความสุขได้กว่าที่จะ ได้รับความสมบูรณ์แบบนะมีเงินมีทองมีความสำเร็จครอบครัวกินดีอยู่ดีมีความสุขเนี่ยคุณผ่านอะไรมาเยอะมากมายคุณทำเพื่อคนอื่นมาเยอะมากมายคุณทำเพื่อคนในครอบครัวมาเยอะแยะมากมายฉะนั้นถึงเวลาแล้วที่คุณจะได้รับนะสิ่งดีๆนะบุญกุศลที่คุณทำไว้เรียกว่าบุญกุศลเนี่ยนะคะเป็นแรงบุญที่มาเปลี่ยนแปลง ชะตาชีวิตของคุณนะคะเหมือนกับน้ำล้นน่ะเนี่ยเห็นไหมน้ำล้นแก้วพูดถึงก็มาเลยนะหนึ่งถ้วย การที่ตัวของคุณสร้างบุญสร้างกุศลนะหมั่นเพียรเติมน้ำเข้าไปในแก้วแล้วน้ำก็ล้นออกมาบุญกุศลมันล้นออกมานะจนชนะในเรื่องของวิบากกรรมนะคะทำให้กรรมต่างๆมันเจือจางลงไปนะคะแล้วท้ายที่สุดแล้ว นะสิ่งที่ไม่คาดคิดมันก็เกิดขึ้นชะตาชีวิตของคุณก็เปลี่ยนโดยที่คุณไม่ต้องร้องขอหรือว่าสิ่งที่คุณเคยร้องขอไว้มันยังไม่ได้มันก็จะประสบความสำเร็จเดอะซันนะคะพูดไปก็ขนลุกไปดวงชะตาใครก็ไม่รู้โดดเด่นมากๆนะตัวของคุณเนี่ยคือแบบก่อนที่คุณจะมีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะคุณเหมือนกับพยายามที่จะให้กำลังใจตัวเองนะขยันหมั่นเพียรอดทนนะคะทำบางสิ่งบางอย่างบางคนบางท่านนะคะอยู่ในศีลในธรรมปฏิบัติธรรมนะปฏิบัติดีทำแต่ความดีถูกใส่ร้ายถูกทำร้ายนะจนสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงความคิดนะแล้วก็อโหสิกรรมให้กับผู้คนเหล่านั้นแล้วนะคะ The Temperance คุณนะคะทำดีนะคิดดีหรือว่าทำบุญกุศล จนพลังบุญของคุณเนี่ยไปเปลี่ยนคนที่คิดร้ายกับคุณอ่ะ ให้เขาหยุดนิ่งนะให้เขาเหมือนกับว่าไม่มีความโกรธไม่มีความแค้นใดๆกับคุณและให้เขามีความรักมีความเมตตากับคุณกลับมานะคะแล้วก็มาสนับสนุนเกื้อกูลคุณให้คุณนะคะประสบความสำเร็จเหมือนจะไม่มาขัดขวางนะจะไม่มาทำลายชีวิตของคุณอีกเหมือน ตัวของเขาเนี่ยน่าที่จะมีความเกรงกลัวต่อบาปนะบ้างแล้วจึงทำให้ตัวของเขาหยุดนิ่งในการที่จะสร้างบาปสร้างกรรมกับคุณนะคะเป็นปีทองของคุณซึ่งศัตรูเนี่ยหยุดแล้วนะคะแต่ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่ศัตรูจะโผล่มาอีก เพราะว่านะคะตัวของคุณเนี่ยเหมือนมีความพยายามอดทนกับนะความสำเร็จ พยายามที่จะต่อสู้พยายามที่จะหยุดเหมือนกับว่าเก็บอารมณ์เก็บความรู้สึกไม่โต้ตอบกับศัตรูนะไม่ไปเหมือนกับไปข้องแวะหรือว่าไม่สนใจนะความนิ่งของคุณความเด็ดขาดของคุณความชัดเจนของคุณความมุ่งมั่นในการที่จะทำให้ชีวิตของตัวเองประสบความสำเร็จแล้วก็นะคะมีชื่อเสียงไปถึงเป้าหมายเนี่ยก็เลยทำให้เหมือนกับว่าศัตรูไม่กล้าที่จะเหมือนมายุ่งวุ่นวายกับคุณอะนะมากลั่นแกล้งคุณนะคะศัตรูเห็นถึงความมุ่งมั่นความตั้งใจของคุณนะ คือทำอะไรคุณไม่ได้นะเพราะว่าคุณนิ่ง คุณโฟกัสแต่งานคุณโฟกัสแต่ชีวิตของตัวเอง แล้วต่อจากนี้เป็นต้นไป ปีทองของคุณนะคะที่คุณมีความขยันหมั่นเพียรใช้ความรู้ความสามารถ นะคะใช้สติปัญญาใช้นะคะประสบการณ์ชีวิตนะพัฒนานะในเรื่องของการต่อยอดธุรกิจการงานของคุณให้ประสบความสำเร็จมั่งคั่งร่ำรวยและมีชีวิตที่มีความสุขนะคะใครคิดที่อยากจะมีทรัพย์สินเงินทองมีบ้านมีรถมีอสังหาริมทรัพย์นะมีในเรื่องของความสำเร็จนะคะมีในเรื่องของการที่ อยากที่จะใช้ชีวิตที่มันสันโดษนะคะสงบเงียบนะคุณก็จะได้มีชีวิตนะที่มีความสุขนะคะโดยที่ปราศจากศัตรูหมู่มารนะศัตรูภัยพานหรือว่าคนที่คิดร้ายอิจฉาคุณก็จะพ่ายแพ้ความโดดเด่นแสงนะคะคุณกลายเป็นเดอะสตาร์คุณเป็นคนที่มีชื่อเสียงประสบความสำเร็จคุณนิ่งได้คุณไม่สนใจพลังงานเล็กๆนะคุณเมินเฉยต่อนะคะเจ้ากรรมนายเวรหรือว่าคนที่คิดร้ายกับคุณคุณมีแต่ความรักมีแต่ความเมตตามอบให้คุณมีแต่พลังงานของคุณธรรมสิ่งดีงามนะที่จะคอยปกป้องคุ้มครองดูแลคุณให้แคล้วคลาดนะจากสิ่งต่างๆนี่คือปีทองของคุณต่อจากนี้เป็นต้นไปชีวิตสงบราบรื่นร่มเย็น ร่ำรวยนะคะสมดั่งใจปรารถนาแน่นอนใครนะมาเจอคลิปมาดอมคลิปนี้กด Subscribe ไลค์แชร์รับเอาพลังงานพลังบวกด้วยขอบคุณทุกการติดตามค่ะ